Hello everybody, welcome to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรธค่ะ มาเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษง่ายๆ ด้วยกันนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะในสัปดาห์นี้กับหัวข้อเรื่อง ไวยากรณ์เพื่อการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะก็เป็นอีกตอนที่เราว่ากันด้วยเรื่องของคำคุณศัพท์ หรือว่า adjective ที่น่าสนใจสำหรับการสอบ TOEIC ค่ะ ซึ่งครูแบมก็นำมาฝากเพิ่มเติมอีกทั้งหมด สิบ คำด้วยกันนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้ว เรามาทบทวนกันสักหน่อยค่ะ คำที่หนึ่ง convenient convenient สะดวก คำที่สอง crucial crucial สำคัญมาก คำที่สาม culinary culinary ที่เกี่ยวข้องกับครัว คำที่สี่ deluxe deluxe หรูหรา คำที่ห้า durable durable ทนทาน คำที่หก effective effective มีประสิทธิภาพ คำที่เจ็ด efficient efficient รวดเร็ว ราบรื่น มีประสิทธิภาพ คำที่แปด eligible eligible มีสิทธิ์ คำที่เก้า everyday everyday เป็นกิจวัตรประจำวัน และคำที่สิบ evident evident อย่างชัดเจน ทบทวนกันเรียบร้อยนะคะ สิบ คำสำหรับ adjective ที่เราเรียนรู้กันไปสัปดาห์ที่แล้วค่ะ หากคุณผู้ฟังสนใจรับฟังรายการ Hello English ย้อนหลังนะคะ สามารถรับฟังได้ที่ เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ค่ะ ในวันนี้ครูแบมก็ยังคงนำคำศัพท์มาฝากเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วสำหรับคำคุณศัพท์ที่น่าสนใจค่ะ สำหรับการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง general General G E N E R A L G E N E R A L General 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 นะคะหมายถึงทั่วไปนะคะหรือคุณผู้ฟังอาจจะได้ยินว่าออกเสียง general ก็ได้นะคะแล้วแต่ใครจะสะดวกออกเสียงนะคะสำเนียงอังกฤษสำเนียงอเมริกันนะคะซึ่งมีโอกาสพบเจอในข้อสอบ TOEIC ได้ทุกสำเนียงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกันออสเตรเลียแคนาดานะคะหรืออาจจะเป็น Asian English เลยก็ได้นะคะสำหรับคำว่า general เนี่ยนะคะในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า involving or relating to most or all people, things, places, especially when these are considered as a unit. Involving or relating to most or all people, things, places, especially when these are considered as a unit. ก็คือทั่วไปนั่นเองไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคน เกี่ยวข้องกับสิ่งของ เกี่ยวข้องกับสถานที่นะคะ ก็คือสิ่งสิ่งนั้นที่ adjective คำว่า general ไปขยายนะคะ ก็คือเป็นหน่วยเดียวกันนะคะ แล้วก็มีความเป็นทั่วๆไป ยกตัวอย่างประโยคเช่น The general feeling is that staff morale is the lowest it has ever been. The general feeling is that staff morale is the lowest it has ever been. ความรู้สึกโดยทั่วๆไปหรือว่าที่สัมผัสได้จากทุกๆคนเลยก็คือขวัญกำลังใจของพนักงานเนี่ยต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะคะ general feeling ก็คือความรู้สึกโดยทั่วไป นั่นแปลว่าทุกๆคนก็รู้สึกสิ่งเดียวกัน อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ There is a general concern about rising crime rates. There is a general concern about rising crime rates. มีความกังวลโดยทั่วไปเลยนะคะ เกี่ยวกับอัตราการเกิดอาชญากรรมที่เพิ่มขึ้นค่ะ General concern ค่ะ General concern ก็คือเป็นความกังวลที่รู้สึกได้โดยทั่วไปทุกคนรู้สึกเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นคำที่สองค่ะ คำที่สองคือคำว่า hesitant hesitant H E S I T A N T H E S I T A N T hesitant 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 มีความหมายว่าลังเลค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ อธิบายความหมายเอาไว้ว่า If you are hesitant, you do not do something immediately or quickly because you are nervous or not certain. If you are hesitant, you do not do something immediately or quickly because you are nervous or not certain. Not certain นะคะก็คือไม่แน่ใจค่ะ ไม่มั่นใจ nervous กังวลนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่าง immediately ไม่ได้ทำสิ่งนั้นโดยฉับพลันทันที เพราะว่ามีความ hesitant หรือว่าลังเล ยกตัวอย่างประโยคเช่น The employees are hesitant to bring up the issue of morale at the staff meeting. The employees are hesitant to bring up the issue of morale at the staff meetings. พนักงานลังเลที่จะพูดถึงเรื่องของขวัญกำลังใจในการทำงานที่การประชุมพนักงานค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ You seemed a bit hesitant about recommending that restaurant. Is something wrong with it? You seemed a bit hesitant about recommending that restaurant. Is something wrong with it? ดูเหมือนว่าคุณจะลังเลที่จะแนะนำร้านอาหารร้านนั้นนะ มีบางอย่างผิดปกติหรือเปล่า ต่อไปเป็นคำที่สามค่ะ คำที่สามคือคำว่า in depth in depth I N เว้นวรรคนะคะ D E P T H I N เว้นวรรคนะคะ D E P T H in depth in depth นะคะ in depth หมายถึงอย่างลึกซึ้งค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ อธิบายความหมายเอาไว้ว่า It is done carefully and in great detail. It is done carefully and in great detail. ยกตัวอย่างประโยคเช่น After in-depth discussions with the union, the management decided to do something about the low staff morale. After in-depth discussions with the union, the management decided to do something about the low staff morale. หลังจากที่หารือเชิงลึกกับสหภาพนะคะ ผู้บริหารตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของขวัญกำลังใจพนักงานที่ต่ำ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ An in-depth study on the implications of road pricing is expected to be published in nineteen ninety-four.
An in-depth study on the implications of road pricing is expected to be published in nineteen ninety-four. การศึกษาเชิงลึกนะคะ in-depth study เกี่ยวกับผลกระทบของการกำหนดราคาถนนนะคะ on the implications of road pricing is expected ก็คือถูกคาดการณ์ว่า to be published in nineteen ninety-four ก็คือถูกคาดการณ์ว่าจะถูกตีพิมพ์ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ค่ะ ต่อไปเป็นคำที่สี่ค่ะ คำที่สี่ คำว่า logical logical L O G I C A L L O G I C A L logical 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 มีความหมายว่ามีเหตุมีผลค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า using reason using reason ก็คือมีเหตุผลนั่นเองนะคะ logical มาจากคำว่า logic นะคะ logic เราก็เติม al เข้าไปนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น It's logical to expect promotion when one is the most suitable and qualified applicant, but this does not always happen. It's logical to expect promotion when one is the most suitable and qualified applicant, but this does not always happen. มันดูเป็นเหตุเป็นผลที่จะคาดหวังการเลื่อนตำแหน่งเมื่อมีผู้สมัครที่เหมาะสม แล้วก็มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อม แต่สิ่งนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไปค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ Students need the ability to construct a logical argument. Students need ability to construct a logical argument. นักเรียนต้องการความสามารถในการสร้างข้อโต้แย้งเชิงตรรกะค่ะ logical argument นะคะ เมื่อแปลเป็นภาษาไทยก็หมายถึงข้อโต้แย้งนะคะ เชิงตรรกะก็คือเป็นเหตุเป็นผลตรรกะเป็นเหตุเป็นผลค่ะ ต่อไปเป็นคำที่ห้าค่ะ คำที่ห้าคือคำว่า mandatory mandatory M A N D A T O R Y M A N D A T O R Y mandatory mandatory หมายความว่าซึ่งมีความจำเป็นค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า something that is mandatory must be done or is demanded by law. Something that is mandatory must be done or is demanded by law.
ยกตัวอย่างประโยคเช่น In Australia, regular inspections of hygiene conditions in restaurants are mandatory. In Australia, regular inspections of hygiene conditions in restaurants are mandatory. ในออสเตรเลียนะคะ ในประเทศออสเตรเลีย การตรวจสุขอนามัยเป็นประจำในร้านอาหารเป็นเรื่องจำเป็นค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ The minister is calling for mandatory prison sentences for people who assaulted police officers. The minister is calling for mandatory prison sentences for people who assaulted police officers. รัฐมนตรีนะคะกำลังเรียกร้องให้มอบโทษจำคุกถูกบังคับใช้นะคะสำหรับคนที่พูดจาให้ร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะหรือว่าทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือขอให้มีการบังคับใช้กฎหมายข้อนี้นะคะให้มีโทษ prison นะคะโทษจำคุก prison sentences sentence ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงประโยคนะคะแต่หมายถึงการตัดสินโทษค่ะ sentence prison sentence ก็คือตัดสินจำคุกนะคะคำว่า mandatory เนี่ยนะคะก็มีความหมาย ถ้าจะให้ใช้เลือกใช้ adjective ง่ายๆ แทนคำว่า mandatory ก็อาจจะใช้คำว่า necessary นะคะหรือว่า important ก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่า mandatory เนี่ยจะจำเป็นมากกว่า แล้วก็เป็นทางการกว่านะคะ เมื่อ สองสาม วันก่อนครูแบมเพิ่งลองทำข้อสอบ TOEIC ใน part ของ listening นะคะ ก็ได้ยินคำว่า mandatory เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคำที่น่าสนใจมากๆเลย ต่อไปค่ะเป็นคำที่ หก คำที่ หก คำว่า perceptive perceptive P E R C E P T I V E P E R C E P T I V E perceptive perceptive มีความหมายว่าซึ่งสามารถเข้าใจได้ค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า very good at noticing and understanding things that many people do not notice. Very good at noticing and understanding things that many people do not notice. ยกตัวอย่างประโยคเช่น A team leader needs to be perceptive of people's needs and good at supporting individuals. A team leader needs to be perceptive of people's needs and good at supporting individuals. ก็คือหัวหน้าทีมนะคะ ต้องมีความเข้าใจซึ่งสามารถเข้าใจต่อความต้องการของผู้คนแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีค่ะ เนื่องจากเป็น team leader นะคะ ก็ต้องมี perceptive นะคะ ก็คือต้องสามารถเข้าใจผู้คนได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ดีค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Her books are full of perceptive insights into the human condition. Her books are full of perceptive insights into the human condition. หนังสือของเธอเต็มไปด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับสภาพความต้องการของมนุษย์ค่ะ ต่อไปเป็นคำที่ เจ็ด ค่ะ คำที่ เจ็ด คำว่า productive productive P R O D U C T I V E P R O D U C T I V E productive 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 นะคะ มีความหมายว่ามีประสิทธิภาพในที่นี้ก็คือ สามารถทำบางสิ่งบางอย่างสำเร็จได้อย่างลุล่วงรวดเร็ว ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า resulting in or providing a large amount or supply of something. Resulting in or providing a large amount or supply of something. คำว่า productive นะคะ มาจากคำว่า product นะคะ product ที่แปลว่าผลิตภัณฑ์นะคะ P R O D U C T product นะคะ เติม I V E เข้าไปซึ่งเป็น suffix ของ adjective นะคะ กลายเป็นคำว่า productive ยกตัวอย่างประโยคเช่น The current output is six thousand liters per week, which represent ninety-five percent of the company's productive capacity. The current output is six thousand liters per week, which represent ninety-five percent of the company's productive capacity. The current output is six thousand liters per week, which represent ninety-five percent of the company's productive capacity. ผลผลิตในปัจจุบันนะคะ output current output นะคะคือ หกพัน ลิตรต่อสัปดาห์นะคะ ซึ่งคิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของกำลังการผลิตของบริษัทนะคะ เขาใช้คำว่า productive capacity นะคะ เป็นผลผลิตที่มีประสิทธิภาพที่สุดของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ In order to turn the desert into fertile and productive land, engineers built an eight hundred mile canal. In order to turn the deserts into fertile and productive land, engineers built an eight hundred mile canal.
เพื่อที่จะเปลี่ยนทะเลทรายให้เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และมีประสิทธิภาพนะคะ fertile คืออุดมสมบูรณ์ค่ะ F E R T I L E เป็น adjective เหมือนกันนะคะ fertile หมายถึงอุดมสมบูรณ์นะคะ วิศวกรก็เลยสร้างคลองมีความยาว แปดร้อย ไมล์นะคะ canal หมายถึงคลอง ต่อไปเป็นคำที่ เก้า ค่ะ คำที่ เก้า คือคำว่า restricted restricted R E S T R I C T E D R E S T R I C T E D restricted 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 หมายถึงต้องห้ามค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า limited especially by official rules, laws or et cetera. Limited especially by official rules, laws and et cetera ก็คือถูกจำกัดนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากกฎหรือว่ากฎหมายนะคะ หรือว่ากฎอื่นๆนะคะคำว่า restricted คุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นตามป้ายนะคะ ป้ายห้ามเข้า ป้ายห้ามจอด ป้ายห้ามบุกรุกนะคะ จะเขียนว่า restricted area restricted area นะคะ ก็คือบริเวณนี้ต้องห้ามนะคะ พร้อมอาจจะมีประกอบด้วยป้ายสีเหลือง แล้วก็มี exclamation mark นะคะ เครื่องหมายตกใจนะ แล้วก็เขียนว่า restricted area บางทีอาจจะเป็นบริเวณก่อสร้างนะคะ ห้ามเข้า หรือว่าตามห้างก็อาจจะมี restricted area ก็คือพนักงาน only นะคะ for employees only แบบนี้ก็เป็น restricted area เหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The manufacturer sells to a restricted number of outlets. The manufacturer sells to a restricted number of outlets. ผู้ผลิตนะคะ manufacturer ขายสินค้าให้กับร้านค้าจำนวนหนึ่งเท่านั้น จำนวนจำกัดเท่านั้น อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Our view of the stage was restricted. Our view of the stage was restricted. ในที่นี้นะคะก็คืออาจจะมี objects prevented us from seeing the whole stage นะคะ อย่างสมมติว่าเราไปดูคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยนะคะ แล้วบอกว่า our view of the stage was restricted ก็อาจจะมีเสาลำโพงบังเราอยู่อะไรเงี้ยนะคะ มี object prevented us ก็คือมีมีวัตถุบางอย่างนะคะ บังเราไม่ให้มองเห็นทั้งเวทีนะคะ เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเวที มีอะไรมาบัง ก็สามารถพูดได้ว่า our view was restricted นะคะ มีอะไรไม่รู้มาบังวิว ต่อไปเป็นคำที่เก้าค่ะ คำที่เก้าคือคำว่า significant significant S I G N I F I C A N T S I G N I F I C A N T significant significant คำว่า significant หมายถึงสำคัญค่ะ ในภาษาอังกฤษอธิบายความหมายเอาไว้ว่า it's important or noticeable it's important or noticeable คุณผู้ฟังสังเกตไหมคะว่าคำว่าสำคัญจำเป็นเป็นที่ต้องการในภาษาอังกฤษเนี่ยมีหลายคำมากๆเลยนะคะ ทีนี้จะเป็นประโยชน์อย่างไรถ้าเรารู้คำศัพท์ที่มีความหมายเดียวกันเยอะๆ อย่างแรกเลยก็คือใน part ของข้อสอบ listening นะคะ ถ้าเราได้ยินอย่างหนึ่งจาก conversation หรือว่า talks จากโจทย์นะคะ จากโจทย์ที่เราต้องตั้งใจฟัง ใน choice หรือว่าตัวเลือกอาจจะเป็นคำศัพท์คนละคำกัน แต่มีความหมายเดียวกันนะคะ คุณผู้ฟังจะไม่สามารถคาดหวังได้เลยว่า สิ่งที่เราได้ยินจากโจทย์ กับสิ่งที่เราได้ยินในฐานะที่เป็นตัวเลือก จะเป็นคำศัพท์คำเดียวกัน แต่ที่แน่ๆคือต้องมีความหมายสอดคล้องกัน ดังนั้นการที่เรารู้synonym หรือว่าคำศัพท์ที่มีความหมายเดียวกันเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้เราไวทำให้เราทำข้อสอบ listening ประเภทนี้ได้รวดเร็วมากขึ้น มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ Methanol could well become a significant fuel for transportation. Methanol could well become a significant fuel for transportation. Methanol นะคะ จะกลายเป็นเชื้อเพลิงสำคัญในระบบขนส่งค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ There has been a significant increase in the number of women students in recent years. There has been a significant increase in the number of women students in recent years. ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีจำนวนนักศึกษาหญิงเพิ่มขึ้นอย่างมากค่ะ ถ้าในภาษาวิจัยนะคะ จะใช้คำว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะคะ นี่คือคำว่า significant เมื่อใช้ร่วมกับบริบทของงานวิจัยค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ The talks between the U S and the U S S R were very significant for the relationship between the two countries. The talks between the U S and the U S S R were very significant for the relationship between the two countries. การเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตนะคะนั้นมีความสำคัญมากๆเลยสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศค่ะ ต่อไปเป็นคำที่สิบค่ะ คำสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ คำที่สิบคำว่า subjective subjective S U B J E C T I V E S U B J E C T I V E subjective subjective คำว่า subjective นะคะ มีความหมายว่าซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นความคิดเห็นส่วนตัว เป็นเรื่องส่วนบุคคลค่ะ ในภาษาอังกฤษนะคะ อธิบายความหมายเอาไว้ว่า influenced by or based on personal beliefs or feelings rather than based on facts. Influenced by or based on personal beliefs or feelings rather than based on facts ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล คิดเองตัดสินใจเองไม่ได้อ้างอิงจากข้อเท็จจริงนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Reasonableness is a subjective judgment. Reasonableness is a subjective judgment. ความสมเหตุสมผลเนี่ยมันคือการตัดสินแบบเรื่องส่วนตัวเรื่องบุคคลนะคะ ก็สมเหตุสมผลสำหรับเธออาจจะไม่สมเหตุสมผลสำหรับฉันก็ได้ นี่มันเป็นเรื่องของใครของมัน เป็นเรื่องที่ subjective ค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ I think my husband is the most handsome man in the world, but I realize my judgment is rather subjective. I think my husband is the most handsome man in the world, but I realize my judgment is rather subjective. ฉันคิดว่าสามีของฉันเนี่ยเป็นคนที่หล่อที่สุดในโลกเลย แต่ฉันก็รู้ว่าการตัดสินของฉันเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ เรื่องความสวยหล่อนะคะ Beauty is in the eye of the beholders ความสวยความหล่อเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ มีรสนิยมแตกต่างกัน อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะคุณผู้ฟัง More specific and less subjective criteria should be used in selecting people for promotion within the company. More specific and less subjective criteria should be used in selecting people for promotion within the company. ควรใช้เกณฑ์ที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องส่วนตัวให้น้อยลงในการเลือกคนเพื่อการเลื่อนตำแหน่งภายในบริษัทนะคะ อาจจะมีความหมายประมาณว่า เรื่องของการชอบใครเป็นพิเศษ หรือว่าถูกใจใครเป็นพิเศษ เอาเรื่องนี้ให้น้อยลงนะคะ แล้วก็ให้มีเกณฑ์ที่ชัดเจนมากขึ้นในการเลือกคนที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งนะคะ ครูแบมนำ adjectives มาฝากคุณผู้ฟังเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ adjective หรือว่าคำคุณศัพท์ที่น่าสนใจนะคะในการทดสอบแบบทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC ค่ะสำหรับในสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะว่ากันด้วยเรื่องของ adverb adverb นะคะ หรือว่าคำกริยาวิเศษ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการนะคะ ที่ครูแบมพูดทั้งหมดในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังซ้ำแล้วก็รับฟังตอนอื่นๆ ย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ค่ะ สำหรับวันนี้ครูแบมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า กับรายการ Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ